ดำแล้วครับ เอาลูกก่อน อ้าว ไม่ดับเหรอ ไม่ดับเหรอ
ไม่ได้เหยียบคันเร่งเนาะ
อ๋อไม่ได้เหยียบคันเร่งเหรอ ทำ <laughs> ไมไม่เหยียบอย่าง เสียเบิ้มเสียเบิ้ม โอ้โห โอ้แปดสามครับป๊าด สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรามาดูหกล้อ หกล้อพ่วงของเสียเบิ้มนะเอาพ่วงของสิบล้อมาเลยครับ อือ ดีครับ มาจากไหนครับท่าน
อะไรครับ
มาจากทางไหน
โอ้มามาจากเราหิน
อ๋อมาเทตรงนี้บ่ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาถอยขึ้นได้ไหม
แค่นี้ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
บอกแค่นี้ไม่ต้องเหยียบคันเร่งบ่ <laughs> เฮ้ยดูไฟครับ เดี๋ยวมาดูเขาถอยเลย พ่วงหกล้อเกียร์เกียร์อะไรนะครับเพิ่มกีตันบ่ เฮ้ยขอดูหน่อยได้ไหม ดูดูดูเกียร์ดูดูดูการใส่เกียร์หน่อยได้ไหม
เอ้าทำไม
โอ้นี่ไหม โอ้ แน่นอนแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวมาดูการถอยครับหกล้อขึ้น ฝีมือนะเนี่ยที่แคบๆครับ โอ้โหบิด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  นี่แน่นอนนะวะ หกล้อนะเนี่ย พ่วงหกล้อ อือสบายสบายเลยอ่ะ แทบจะไม่ต้องเร่งเลยอ่ะ เปิดประตูเล็กน้อย ดำลูกก่อนนะ สองเงินประโคนครับใครสนใจหินอิฐหินปูนทรายครับ เดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรไว้ อันนี้ส่งอิฐหินปูนทราย โอ้ เดี๋ยวมาดูเขาดำ เกียร์เขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ ดำแล้วครับ เอาลูกก่อน อ้าว ไม่ดับเหรอ ไม่ดับเหรอ
ไม่ได้เหยียบคันเร่งเนาะ
อ๋อไม่ได้เหยียบคันเร่งเหรอ ทำ <laughs> ไมไม่เหยียบอย่าง เสียเบิ้มเสียเบิ้ม โอ้โห โอ้แปดสามครับป๊าด ลูกเขาจะยาวมากครับ แต่ลูกของสิบร้อยเนี่ย <laughs> ไม่มีท้ายครับฟ้าท้ายไม่มี อันนี้ขนมาสิบตันครับ ลูกขนมากี่ตันนะ
ลูกสิบกว่าครับ
สิบกว่าตันครับ เนี่ยใครที่มีหกล้อ อันนี้ยางพวกนี้เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ข้างหลังเนี่ย ท่อนหลังนี่เปลี่ยนหมดเลยบ่ ข้างหลังเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยบ่
เปลี่ยนหน้าหลังครับ
หน้าหลังเลยบ่ เป็นยางอะไรยางเก้ายางพัน
ยี่สิบสองจุดห้า
ยี่สิบสองจุดห้า โอ้ใช่บริสโตนเรเดียนเลยครับ
อยากจะบีบโยนเหรอ อยากจะบีบโยน
เรียบร้อย เดี๋ยวไปเอาลูกออกก่อน ใครสนใจอิฐหินปูนทรายครับ <laughs> นี่เลย รับจ้างทั่วประเทศ เออถอยแบบ อ่าอะไรนะไม่ ไม่มีกระตุกอะ <laughs> โอ้ มาวนในเขตก่อสร้างเขาเลยอะ เรียบร้อย เหลือทรายครับ อันนี้ไปตีซุ้มล้อออกมาอีกด้วยนี่เนาะ ยางมันใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูเขาถอด ไม่ไม่ถอดง่ายเลย
บอกว่าอย่าพูดเห็นไหมพูดว่าถอดยากเลย
<laughs> อ่า เรียบร้อย เอ๊บ เดี๋ยวมาดูเขาถอยเข้านะจะแม่นไหม จะทีเดียวไหม ไม่ต้อง
ถอยอะไรหลายรอบแท้
บ่รอบเดียวบ่
ไหน
ถอยเข้าเนี่ย ทีเดียว
ก็ต้องถอยไปเปิดลำโพงก่อน
อ๋อ
เพราะว่าออกมันก็ล็อกแล้ว เป็นสองคัน
อ๋อ เรียบร้อย ฝีมือมากครับคนนี้ ลงทุนหลายแสนนะ เปลี่ยนหน้าหลังเปลี่ยนยางเปลี่ยนกระทะอะไรหมดเลยครับ แต่ก่อนเป็นยางแปด สองห้า แล้วก็เกียร์ธรรมดา อันนี้เป็นเกียร์อะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้เขาอธิบายฟัง เกียร์อีตัน
ใครที่ว่าผมบ้าก็ดูไว้นะครับเนี่ย
เออ
เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่มีใครว่าบ้าหรอกสุดยอดแล้ว เฮ้ยเกียร์ทั้งหมดมีกี่เกียร์นะ
แปด
แปดเกียร์
แปดเดินหน้าพิเศษหนึ่ง
เออ แปดเดินหน้าพิเศษหนึ่งเป็นเก้า
เป็นเก้า ครับยืดถอยอีกสองเป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเกียร์ ลงทุนเท่าไหร่ครับ ลงทุนเท่าไหร่
ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งทั้ง สี่
สี่แสน ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งยางทั้งอะไรทั้ง เกียร์ด้วย ทั้งโอน สี่แสน ลงทุนค่อนข้างจะค่อนข้างจะเยอะครับออกได้ออกรถได้อีกคันหนึ่งเลยแหละ
วิ่งไม้ยางก็อยู่เที่ยวละยี่สิบห้าตัน
ยี่สิบห้าตัน
แม่ลูก
แม่ลูก อันนี้เอาขนดินก็ได้ ขนอิฐปูนทราย โอ้เรียบร้อย อ่ะ ไปดูเขาถอย ถอยเข้า ลงทุนค่อนข้างจะเยอะครับ สี่แสน ฝีมือนะ อ่าเรามาดูมาดู เดี๋ยวหยุดก่อน อันนี้เขาบอกว่าล็อกสองชั้น แฮ่แฮ่
เบื่อมากเลย
บ่
มันเข้า วู้
ต้องคอยเช็ดเอาก่อน
ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำที่ปิดเลย
ปกติมันมีที่ปิดบ่ เป็นผ้ายาง
ทำผ้าใบปิด ทำผ้าใบปิด ปิดหมด
บ่
เนี่ย ว่าจะไม่ได้ทำทันที
ว่าจะ
ว่าจะทำ แต่ไม่ได้ทำสักที
ใครสนใจอิฐหินปูนทรายเฮ้ยอิฐไม่ต้อง หินปูนทรายเบอร์โทรหน่อยขอเบอร์โทรหน่อยดู เบอร์โทร อ่านี่เลยครับเบอร์โทรใครสนใจ สั่งทรายนะ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ดครับเสียเบิ้ม ได้ทั้งทีเดียวได้สองอย่างเลยทั้ง
ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
ทีเดียวได้สองอย่างก็คือได้ทั้งทรายทั้งหินเลย
ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
<laughs> ขอบคุณล่วงหน้าโทรไปได้ครับโทรได้เลยครับสองงึมประโคน ให้เบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้ว อ่าเรียบร้อย อ่า ฝีมือ ทีเดียวจริบ ตรงนี้ก็เป็นที่ก่อสร้างนะ ขายวัสดุก่อสร้างครับ
มันได้ฝีมือแต่มันฟลุก
อ๋อ <laughs> ไม่ได้ฝีมือแต่มันลุก โอ้ลงทุนค่อนข้างจะเยอะ
โอ้ยก็ถอยเรื่อยเนาะลูกพี่
บ่
มันความเคยชินงานเนาะ
อ๋อ ความเคยชิน แต่ว่าเขาขับเป็นทุกอย่างยกเว้นตะเกียงครับ
<laughs>
<laughs> แมคโครก็เป็นมาแล้วถ้าแกแมคโครอะไรก็เป็นมาหมดแล้วครับ เฮ้ยแมคโครขายไปยัง
หายไปแล้ว
ขายแล้วบ่ อันนี้ไฮดรอลิกบ่
ใช่ครับ
เฮ้ยปกติเขาเป็นหัวเสือบิดอย่างนี้ไม่ใช่บ่
ไม่ใช่ไง
อ๋อ
อันนี้ถอนง่ายกว่า
อ๋อนี่ถอดง่ายกว่า
หัวเสือมัน แล้วแต่ความชอบเนาะ
บ่
ครับ
แล้วแต่ความชอบ
แต่เราชอบอะไรที่มันง่ายๆ
อ๋อ เดี๋ยวว่างๆเราจะไปดูเขาขน ต้นยางไม้ยางครับใส่จนเต็มนี่แหละ อ้าวไม่เข้าบอก
นี่ลูกคน เติมน้ำมันลูก
บอก
ไม่งั้นมันไม่เข้า
อ้าวเข้าง่ายอยู่
เติมน้ำมันลูก
เดี๋ยวขอดูเกียร์หน่อยได้ไหมการใส่เกียร์ ใส่ให้ดูหน่อยได้ไหม
ใส่ทำไมครับ
ไม่ไม่ไม่ลองดูอ่ะ อันนี้วะเกียร์เหรอ
ใช่
อันนี้คืออะไร
ดีขึ้นก็หายครับ
เอาลงก็โล
โล
อ๋อ
ดีด
อ๋อดีได้เลยบ่
ดีดได้แต่ห้ามดีดบ่อย
อ๋อ
มันตัวเสียเยอะครับ
อ๋อเป็นผลเสียเยอะ โอเค อันนี้ก็รับไปเลยครับประมาณ ลงทุนไปก่อน
ซื้ออีกคันก็ต้องจ้างลูกน้องครับ แต่ถ้าคันเดียวก็ไม่ต้องจ้างครับ
<laughs> จะ อ๋อไม่ต้องจ้างวะ
ครับ
โอเคครับใครสนใจ หิน ทราย สั่งได้ครับ
รับจ้างทั่วราชอาณาจักรครับ
ธุระนายจักรเลยวะ
มีงานวิ่งก็โทรเรียกได้
อ่าโทรเรียกได้ครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ